สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็ มาดูคุณลุงนะคะกำลัง ดูแลเรากำลังดูแลทำความสะอาดพื้นที่กันอีกนะคะสำหรับวันนี้ ไม่ได้ทำทุกวันนะคะ เพราะว่าต้องไปทำงานแต่ว่าวันนี้ยังไงก็ ขอเคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดกันหน่อยนะคะ เพราะว่า วันนี้เราจะมี กิจกรรมพิเศษนี่เราเรียกว่ากิจกรรมพิเศษ จะทานข้าวนอกบ้านกันนะคะสำหรับวันนี้จะทานข้าวนอกบ้านกัน ก็ต้องดูบริบทดูสถานที่ให้ดูเรียบร้อยหน่อยโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยทุกท่าน ว้าว ดูดูดูโอ้โห ลมค่ะลมลมลม ป้าเปียกตื่นเต้นมากเลยที่เห็นลม เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพยากรณ์อากาศใช่ไหมเราก็ได้ยินเขาบอกว่าจะมีฝนด้วยแหละ นี่ถ้ามีฝนด้วยก็ดีหรอกนะคะเพราะว่าเราไม่กินนอกบ้านก็ได้นะคะถ้ามีฝนตกบรรยากาศดีดีเราก็กินข้าวในบ้านก็ได้นะคะแต่ว่าดูสายฝนอะไรแบบนี้เนาะกินข้าวในบ้านดูสายฝนแต่ถ้ากินข้าวนอกบ้านก็ดูสายลมฟ้าทีเถอะ ดูซิว่าวันนี้เราจะได้กินข้าวนอกบ้านหรือข้าวในบ้านนะคะทุกท่านโอ้โห ตอนนี้นะคะ คุณลุงก็กำลัง ดูแล บ่อน้ำนะคะเพราะว่ามันมีลมนี่แหละมันก็มีใบไม้พัดลงมาเห็นไหมคะเนี่ย ใบไม้ก็พัดลงมา เกาะอยู่ตาม ริมขอบ มองตรงนี้ไม่เห็นนะหรือว่าจะเห็นอยู่แต่ป้าเปียกเห็นเยอะเลยนะคะ มีใบไม้เล็กๆอยู่ริมขอบบ่อ <laughs> บอกอยากแท้ป้าเปียก อยู่ริมขอบบ่อนะคะมันอยู่ริมขอบบ่อน้ำพี่น้องใบไม้หน่อยๆเดี๋ยวคุณลุงกำลังเคลียร์ออกนะคะ เราก็มี สวิงสำหรับช้อนนะคะสำหรับช้อนใบไม้ขึ้นจากบ่อโดยเฉพาะนะคะ เดี๋ยวคุณลุงช้อนออกจากบ่อนี้แล้วเราก็จะไปดู ช้อนออกจากบ่อเล็กหน้าบ้านตรงนู้นอีกอันนี้ก็เล็กแต่ว่ามันลึกนะคะมันมีทั้งน้ำตกน้ำพุอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูคุณลุงทำคุณลุงเอาลงจากขอบบ่อเนี่ยเอาอย่างไร มีไม้อะไร ไม้กวาดสำหรับที่กวาดบ่อโดยเฉพาะนะคะมันมี แต่ว่าเขาเอาไว้ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ นะก็ ประมาณนี้นะคะเราก็เล่าสู่กันฟังนะว่าวันนี้ดีใจจังเลย ดูสิ FC ขนาดป้าเปียกอยู่ตรงนี้ยังไม่ค่อยได้เข้ามา เล่นในสวนแล้วก็ไม่ค่อยได้มาดูมาฟังเสียงน้ำตกน้ำไหลให้ชื่นฉ่ำใจเลยก็มีแต่งานมีกิจกรรมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะแต่ตอนนี้ก็ ตามไปดู คุณลุง ทำความสะอาดบ่อสวยงาม จะได้มีบรรยากาศดีๆนะคะโอ้โหนี่ถ้าฝนตกลงมาตอนนี้เด้อจ้าเด้อ ถ้าฝนตกลงมาตอนนี้มันก็คงจะดีมากเลยเพราะว่าแห้งแล้ง มันเริ่มที่จะแห้งแล้งมากแล้วนะคะ ดูโอ้โห บ่อนี้เขียวแล้วเริ่มเขียวแล้วนะน้ำไม่เป็นสีคราม น้ำไม่เป็นสีใสแล้ว เพราะว่ามัน เกี่ยวกับเรื่องอากาศอุณหภูมิอะไรของมันบ่อมันไม่มีที่ระบายอะเนาะ มันเป็นบ่อน้ำพุเล็กๆแล้วเราก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านไม่ค่อยได้เปิดด้วย แล้วน้ำก็มันก็จะเขียวเนาะ อันนี้เป็นสวิงสำหรับช้อนใบไม้ขึ้นจากบ่อโดยเฉพาะนะคะไม่ได้ไปตักปลานะคะไม่มีปลาให้ตักนะคะ โอ้โหนี่ถ้าเป็นเอาน้ำออกแล้วมันก็จะใสแจ๋วสวยงามเลยแหละนะคะบ่อนี้แต่ตอนนี้ตีต่างว่ามันเป็นสีเขียวสวยงามบ้างก็แล้วกันมันไม่ใสแจ๋วแต่มันสวยงามนะคะ ลุงก็ เราก็ดูแลความสะอาดไปเดี๋ยวตอนนี้ก็จะมา ดูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวป้าพามาดู โอ้โห แห้งจังเลย เหี่ยวแห้งหมดแล้วนะคะ มีกุหลาบมีอะไรที่ดอกไม้ดอกไร่อยู่ตรงนี้มันก็จะเหี่ยวเฉาไปตามกาลเวลา ก็ร่วงโรยไปหมดแล้วไม่มีนะคะ คือมันจะแห้งเหี่ยวไปมันก็ไม่มี ดอกไม้ฤดูหนาวไม่มีแล้วแต่ว่าพวกที่แบบว่า หนวดปลาดุกหรือว่านเสน่ห์จันทร์ที่บางคนเรียกนะคะเนี่ยแต่ป้าเปียกเรียกมันว่า หนวดปลาดุกนะคะ ก็ยังอยู่นะ ยังอยู่ฤดูแล้งมันก็ยังอยู่ใบแห้งก็เหี่ยวไปแต่มันเกิดหน่อใหม่ขึ้นมา มีน้องไหมทองขวัญใจ ชาวบ้านนะคะ <laughs> มีน้องไหมทองมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะทำอะไรไหมทองอีอยากให้หนังกินน้ำมาลูก น้องไหมทองก็กินน้ำในบ่อของอ่างกระถาง ผักกระแยงนะคะ กระถางผักกระแยงอยู่ตรงนี้น้องไหมทองก็ กินน้ำในบ่อมันคงจะอร่อยใช่ไหมไหมทองกินน้ำในบ่อผักกระแยงนี่ ตอนนี้นะคะ คุณลุงก็กำลังทำความสะอาดขอบบ่อขอบโน้นก็มีด้วยใบไม้นะคะ เดี๋ยวคุณลุงก็จะต้องไปกวาด ขอบบ่อที่นู่นนะคะ ป้าเปียก็วันนี้ มีความตั้งใจว่าจะขยายพันไม้ไม่รู้จะทำทันไหมนะ จะทำทันหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ป้าจะพยายามที่จะขยายดอก งาช้างนะคะ จะมีดอกงาช้าง เดี๋ยวตามไปดูคุณลุง มาฝั่งทางนี้นะคะ นี่คุณลุงก็ กำลังทำความสะอาดเอาใบไม้เคลียร์ใบไม้ออกจากบริเวณขอบบ่อนะคะ มันมีใบกิ่งของไทรเกาหลีนะคะ ไทรเกาหลีสองต้นนี้ที่มันร่วงลงมาเนาะนี่ไทรเกาหลีสองต้นนี้ไทรเกาหลีคู่งามนะคะ กำลังร่วงหล่นลงมาแล้วเราก็ทำความสะอาดออกเพราะว่าคืนนี้ เย็นนี้เราตั้งใจจะกินอาหารกันที่ตรงนี้นะคะ ที่หน้าบ้านที่มีน้ำตกเล็กๆแอ่งเล็กๆมีน้ำพุน้อง สาวน้อยหมวกแดงนะคะเล่นน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย ก็ โอ้บรรยากาศดีจังเลยเมื่อสักครู่นี้ป้าเปียกตื่นเต้นดีด้ากันใหญ่เลยได้เห็นสายลมพัดมามันพัดแรงพอสมควรนะป้าคิดว่ามันโอ้โห มันน่าจะ อุ้ยบรรยากาศนกมันก็อยากจะมาบินเล่นอยู่ตรงนี้ด้วยนกพวกนี้นี่ มาเกาะอยู่บนสายไฟของป้ามันมาอยู่มันเหมือนบ้านมันมีความสุขมากนึกว่าบ้านตัวเองละสิจะนกพิราบลงมาเลยปิ้วนี่ถ้าเป็นหนังสติ๊กนะ จะไล่เลยนะจะไล่มัน มาอยู่ด้วยกับเรามันก็ไม่โอเคนะสำหรับนกพิราบเนาะ โอ้โหเห็นสายลมมา นึกถึงเพลงลมหนาวอ้าวตอนนั้น โอ้โหนี่ป้าเปียพาไปดู FC ว้าว มันออกดอกตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้คุณลุง เนี่ย อะไรนะลืมชื่อดอกไม้ไปแล้ว เหลืองปรีดียาธรนะคะเหลือต้นเดียวที่บ้านของป้าเปียกเนี่ยมันออกดอกตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้จนมันจะวายแล้วนะคะเนี่ย โอ้โห ดอกไม้ดอกไร่ก็ออกมาตามฤดูกาลนะคะบางดอกก็บางชนิดก็ออกมา ในแต่ละเดือนไม่เหมือนกันเนาะ แต่ตอนนี้เหลืองปรีดียาธรออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้จนจะวายหมดแล้วเนี่ยโอ้โหมีดอกสะแบงด้วยดอกสะแบง FC นี่ดอกสะแบงนะคะเนี่ย นี่ดอกสะแบงใกล้ๆกับดอกเหลืองปรีดียาธรอุ้ยนิ้วป้าเปียกนิ้วย้อยใหญ่นี่นะคะป้าเปียกซูมเข้ามาให้ดูนี่โอ้โหเอาอะไรชี้ดีจะได้ไม่ใหญ่เหมือนมือป้าเปียกเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห อึ๊บ ป้าติโทดอกสะแบงนะคะ นี่เลยชี้เลย FC นี่นี่เห็นไหมโอ้ไม่เห็น เอ๊ะทำไมมันไม่เห็นแล้วเนี่ย เอาป้าเปียกกล้องอยู่ไหน เวลาที่ป้าชี้มามันเห็น แต่เวลาที่ป้าเอาไม้ชี้ทำไมไม่เห็นนี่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  <laughs> นี่ไม้ของป้าเห็นแล้วมันเป็นดอกสะแบงค่ะ FC โอ้โห ได้มาเห็นดอกสะแบงแล้วก็เห็นดอกปรีดียาธรนะคะเหลืองปรีดียาธรสำหรับคลิปนี้นะคะ ป้าเปียกก็พามาลงชมสวนนะคะวันนี้ป้าพามาชมสวนดูคุณลุงตัดแต่งกิ่งไม้แล้วก็ดูทำความสะอาดเตรียมพื้นที่ที่มันก็ใบไม้ใบไม้ร่วงลงมาไม่เป็นไรนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็มากดติดตามให้ป้าเปียกเยอะๆด้วยเด้อจ้าเด้อนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ